เด็กชายปิยวัฒน์ เองโพสีครับ
อ่าเด็กชายปิยวัฒน์จะมาทำอะไรเอ่ยวันนี้โชว์อะไรคะ
มาโชว์
ฮะโชว์อะไรคะมายากล โชว์มายากลอะไรหรือเปล่าทำอะไรคะ
โชว์ แก้วมหัศจรรย์ครับ
อ๋อแก้วมหัศจรรย์นะคะเป็นยังไงคะแก้วมหัศจรรย์อ่าเดี๋ยวลองดูนะคะ ทำไงก่อนคะก่อนอื่นปิยวัฒน์ทำไงก่อนคะ อ่าเอา
เอาน้ำใส่แก้ว
น้ำใส่แก้วใส่ในนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ไม่หก ก็เอาน้ำใส่ในแก้วนะคะใส่ เอ่อเต็มนะคะบริเวณ ปาก อะไรคะปากแก้วอย่าให้ล้นลูกอ่านะคะ ประมาณนั้นเต็มหลังจากนั้นก็ทำไมคะ อ่าเอากระดาษ ปิด แล้วก็เดี๋ยวให้สังเกตดูนะคะยกขึ้นมาเลยค่ะ อืม แล้วก็เวลา เวลาทำทำในอ่างนี่ค่ะจะได้ไม่หก อ่าเพื่อนความแก้วแล้วลองลุ้นลุ้นนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แน่ๆเต็มแต่เต็มเต็มเต็มนะเป็นไงคะ ตอนนี้ทำไม กระดาษเป็นยังไงเอ่ย ติดอยู่กับแก้ว
อยู่แก้วครับ
ลองตะแคงสิคะตะแคงได้ไหม นี่เป็นไงคะ หลุดไหมกระดาษหลุดไหมคะไม่หลุดตะแคงขวา อุ้ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ลองตั้งสมมติฐานลองลองคิดดูว่าเอามือเช็ดค่ะเช็ดลองตั้งเอ่อลองนักเรียนลองคิดว่าทำไมตอนแรก กระดาษติดแก้วไหมคะ ติดติดไหมคะกระดาษติดอยู่ที่แก้วใช่ไหมคะ แล้วเราตะแคงขวา แล้วทำไมคะกระดาษหลุดไหม ตะแคงซ้ายกระดาษหลุดไหมคะไม่หลุดตะแคงขวา หลุด ลองคิดต่อไปทำไมถึงหลุดให้ทำอีกครั้งหนึ่งลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองทำอีกครั้งหนึ่ง สั่นแล้วค่ะตอนนี้มือสั่นแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ อืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อย เพราะทำไม <laughs> ทำไมคะมือสั่นมือสั่น อ่าความใหม่ความใหม่ อ่า ค่อยๆตะแคง ตะแคงขวา ตะแคงซ้าย อ่า <laughs> จริงๆแล้วเป็นไงคะกระดาษเป็นไงคะหล่นไหม ไม่หล่น กระดาษไม่ หล่นถูกไหมคะ ถูกไหม ถามหน่อยว่าน่าจะเกิดจากอะไรคะ ทำไมกระดาษถึงติดปากแก้วได้
เพราะมีอากาศอยู่รอบปากแก้วครับ
เพราะมีอากาศอยู่รอบปากแก้วจริงหรือเปล่าจริงไหมคะ ภายรอบตัวเรามีอะไร มีอากาศ
อากาศ
อากาศไปทำอะไรคะถึงให้กระดาษ นี้ติดอยู่กับปากแก้วได้
อากาศไปดันดัน
ดันอะไรเอ่ย
ดันกระดาษครับ
อ๋อกระดาษเอ่ออากาศนะคะอากาศไป
ดันกระดาษ
ดันกระดาษแสดงว่าอากาศ
มีแรงดันครับ
เยี่ยมเก่งเก่งมากนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แสดงว่าอากาศมีแรงดันใช่ไหมคะอากาศมีแรงดันนะคะที่ทำให้กระดาษสามารถที่จะติดอยู่กับปากแก้วได้ นะคะอ้าวถามหน่อยเมื่อสักครู่ตอนที่เพื่อนทำที่กระดาษ หลุดออกจากปากแก้ว น่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะอะไรคะอ่าขอใหม่นะคะใหม่เมื่อกี้สักครู่อยู่ไหน อ่าน่าจะอะไรคะ น่าจะเกิดจากอะไรครับ อากาศหมดไปจากขอบแก้วอากาศหมดไหม อากาศหมดไหม
เฮ้ย
อากาศไปไหนคะ
หลุดออกไป
อากาศ หลุดออกไปไหนเอ่ย ไปไหนอ้าวพีรดายกมือพีรดายกมือให้พีรดาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ
น้ำเข้าแทนที่ค่ะ
น้ำเข้าแทนที่จริงหรือเปล่าน้ำเข้าแทนที่ไหม เข้าแทนที่ไหม อ่ะลองถามคนทำดูว่าทำไมถึงหลุดเพราะอะไรปิยวัฒน์
เพราะมีอากาศเข้าไปในแก้ว
เพราะอะไรคะมีอากาศภายนอกเข้าสู่ในแก้วจึงทำให้อากาศตรงจุดนั้นดันกระดาษออกมาถูกไหม
แก้ว ครับ ถูก
กระดาษถึง
หลุด
หลุดออกจากปากแก้วพอปิยวัฒน์ทำอีกครั้งหนึ่งเป็นไงคะ
ติดครับ
เออกระดาษอากาศเข้าไปในแก้วได้ไหมตอนนั้น
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วก็คือแค่ มีอะไรคะ
เนี่ยอยู่
มีอากาศที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะ
รอบๆปากแก้ว
ทำอะไรเอ่ย
ดันกระดาษเข้าไปครับ
ดัน
กระดาษ
กระดาษติดอยู่กับปากแก้วนะคะเก่งมากนะคะ
ติดปากแก้ว
อ่านั่นก็คือเรามีอากาศอยู่ในแก้วนั่นเองทำให้กระดาษนั้นหลุดนะคะนักเรียนก็กลับไปทำที่บ้านได้นะคะทำให้น้องดูบอกว่าพี่จะเล่นมายากลให้ดูอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนะคะอันนี้ก็คืออากาศมีแรงดันใช่ไหมคะอากาศมีแรงดัน เดี๋ยวต่อไปนะคะต่อไปครูจะ ลองทำนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวไหนใครจะออกมาทำการทดลองคะ อ้าวผู้หญิงบ้างขอผู้หญิงหน่อย ขอผู้หญิง ใครคะอ้าวออนิชาออนิชา ออนิชา อ่าเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะ เอากระดาษนะคะเข้าใส่ไปในแก้วนะคะโดยครูจะขยำนะคะขยำกระดาษแล้วก็ทำไม แล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว นะคะใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็ให้ ออนิชาใช่ออนิชาใช่ไหมลูกอ่าค่ะ นะคะ จุ่มลงไปในน้ำนั้นออนิชาเวลาจุ่มลงไปนะคะจุ่มลงไปในแนวดิ่งจุ่มลงไปในแนวดิ่งนะคะจุ่มลงไปในแนวดิ่งนะคะ อ่าจุ่มลงไปในแนวดิ่งนะคะ จุ่มลงไปเลยกดเลยค่ะ อ่าตอนนี้เพื่อนจุ่มนะจุ่มเอาแก้วเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำแล้วนะคะ แล้วนะคะต่อไป ก็ ให้ออนิชานะคะ ยกแก้วขึ้นมาแต่นะคะยกขึ้นในแนวดิ่งเช่นกันนะคะยกขึ้นในแนวดิ่งนะคะยกขึ้นตรงๆนะคะยกขึ้นตรงยกเลยค่ะ อ่า ทายว่า กระดาษข้างในเป็นไงคะ ทำไมถึงไม่เปียก จริงหรือเปล่าเอาณัฐพงษ์ลงมาจับสิคะณัฐพงษ์ลองจับสิคะใช้มือแตะข้างในค่ะแตะฝั่งยืนฝั่งนี้ลูกยืนฝั่งนี้ เปียกไหมลูก ไม่เปียกนะคะ อ่าลงตัวเองลองจับสิคะออนิชาลองจับสิคะข้างในเปียกไหม ไม่เปียกอ่าเก่งมากนะคะทำไมถึงไม่เปียกเพราะอะไร อากาศอยู่ไหนคะ อากาศอยู่ในแก้ว อากาศอยู่ในแก้วแล้วทำไมน้ำถึงเข้าไปไม่ได้อะทำไมถึงไม่เปียกอะอันนี้ไม่เปียก อะไรดันคะ อ๋อแรงดันจากไหนคะอ่าอากาศที่อยู่ในแก้วเยี่ยมมากตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะดูที่เฟชชวนนะคะดูที่เฟชชวนนิดหนึ่งนะคะ นะคะ เตรียมสมุดนะคะเตรียมสมุดเปิดเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูภาพแล้วก็วาดภาพนะคะ อ่ะดูนิดหนึ่งนะคะ ที่ลูกศรชี้นี่คืออะไรคะ ที่ลูกศรชี้นี่คืออะไร อ่ากระดาษ นะคะดูก่อนนะคะดูก่อน กระดาษนะคะ แล้ว บริเวณที่ครูทำลูกศรชี้นี้น่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นอะไรคะ อากาศทำไมถึงตอบว่าเป็นอากาศ เพราะว่าอะไร ในขณะนี้ในภาพเป็นยังไงคะในภาพตอนนี้ก็คือมี กระดาษติดอยู่กับ ปากแก้วใช่ไหมคะนะเวลาครูทำลูกศรก็แสดงว่าทำไมคะมีอะไรคะที่ทำให้กระดาษติดปากแก้วได้ อ่ามี อากาศนะคะที่ทำให้ กระดาษนี้ติดปากแก้วได้ นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบคำถามครูได้ไหมว่าทำไมกระดาษแข็งจึงติดกับปากแก้วทำให้น้ำในแก้วไม่สามารถไหลออกมาได้ ตอบครูได้ไหมเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรอ่ะนักเรียนวาดภาพนี้ลงไปในสมุดเลยค่ะ วาดภาพนี้ลงไปสมุดแล้วก็สรุปผล การทดลองว่ายังไงวาดภาพลงไปในสมุดนะคะ วาดภาพลงไปสมุดนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองนะคะ โดยคิดซิว่าทำไมกระดาษถึงอยู่ติดกับปากแก้วได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรคะภายนอกมีอะไร อากาศไปทำอะไร เออ เยี่ยมว่าอากาศมีอะไรคะแรงดัน สามารถดันให้กระดาษนี้อยู่ติดกับปากแก้วแล้วทำให้น้ำ ไม่ไหลนะคะ ให้เวลาสามนาทีในการวาดพร้อมกับสรุปผลการทดลอง ให้เวลาสามนาทีนะคะ สรุปได้ไหมคะ สรุปได้ไหม สรุปได้ไหมเอ่ย ได้นะคะ วาดภาพให้ชัดเจนนะคะพร้อมทั้งตอบคำถาม เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยไหมคะ อืม ทำไมกระดาษถึงอยู่ติดกับปากแก้วได้ทำให้น้ำที่อยู่ในแก้วไม่ไหล ลองคิดสิ เรียบร้อยไหมคะพีรพัฒน์ สรุปเลยนะคะไม่ได้วาดภาพอย่างเดียวนะนักเรียนต้องสรุปด้วยนะคะสรุปได้ว่ายังไง มีอะไรไปกระทำที่ให้แก้วนะที่ให้กระดาษนั้นอยู่ติดกับปากแก้วได้ อ่า สรุปไปเลยนะคะ เหลือหนึ่งนาที เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะ ทั้งต้นทางและปลายทาง วาดภาพแล้วก็สรุปลงไป เมื่อสักครู่เวลาเพื่อนเอียงซ้ายเอียงขวาน้ำทำไมคะน้ำไหลไหม ไม่ไหล แสดงว่าอากาศมีแรงดันยังไงคะ ทิศเดียวไหม มีแรงดันแค่แนวดิ่งอย่างเดียวไหม มีแรงดันยังไงคะ มีแรงดันทุกทิศทางสังเกตดูว่าคือตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้ว คว่ำแก้วหงายแก้วก็ ไม่ หลุดกระดาษไม่หลุดนะคะนักเรียนก็ลองกลับไปทำที่บ้านดูนะคะเราไปทำให้น้องดูนะคะ อ่ะภาพต่อไปดูภาพต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้อะไรคะเนี่ย อ่ากระดาษนะคะ กระดาษแล้วบริเวณนี้คะ ก็คืออะไรแก้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร น้ำ ทำไมอากาศถึงกระดาษถึงไม่เปียก ทำไมกระดาษที่อยู่ก้นแก้วถึงไม่เปียกน้ำคะ เพราะ
ในแก้วมีแรงดันอากาศครับ
เพราะในแก้วมีอากาศ เมื่อในแก้วมีอากาศ อากาศนั้นกระทำอะไร ทำอะไร เอ่อก็คือ ดันน้ำไม่ให้เข้าไปในแก้ว ตรงไหนคะที่มีอากาศ อ่า บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่มี อากาศนะคะ วาดภาพนี้ลงไปนะคะ แล้วก็สรุปผลด้วยเช่นกัน เพราะอะไร กระดาษถึงไม่เปียก เพราะ ในแก้วมีอะไรเออนะคะ สรุปยากไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ได้นะคะ ให้เวลาสามนาทีเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำ กระดาษที่อยู่ในแก้วเปียกได้เนี่ยแสดงว่ายังไงคะ แสดงว่าอะไร ภายในแก้วนั้นทำไม แสดงว่าภายในแก้วนั้นทำไมคะ เออไม่มีอากาศนั่นเอง ทำยังไงให้ไม่มีอากาศ เมื่อสักครู่สังเกตว่าเวลาครูบอกนะคะออนิชาบอกเนี่ยก็คือให้ลงไปในแนวดิ่งใช่ไหมลงไปตรงๆแล้วขึ้นก็ต้องขึ้นทำไมด้วย ตรงๆด้วยนะคะ ถ้าหมุนตะแคงซ้ายตะแคงขวาอยู่อากาศก็ที่อยู่ในแก้วทำไมก็ออกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองกลับไปทำดู การทดลองทั้งสองอย่างนี้ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ เรียบร้อยไหมคะ อย่าลืมสรุปด้วยนะคะ ภาพที่วาด ทำไมกระปิทำไมกระดาษถึงไม่เปียกน้ำ เหลือหนึ่งนาที เรียบร้อยไหมคะก้องเกียรติ เรียบร้อยไหมเอ่ย ผมกำลังสรุปอยู่ครับ ตอนนั้นเราทำการทดลองตรงจุดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าประโยชน์ของแรงดันอากาศนั้นเรามา ใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะใช้ ประโยชน์จากแรงดันอากาศใช้ในด้านใดบ้าง